เอาละครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นเป็นเนิมสลิมฟาร์มนะกระต่ายป่านะครับ โหเทน เอส เอส หนึ่งเลยนะครับ เอ้ย เอส เอส สอง โคตรตึง มาดูกันมาดูกันครับฝีมือผู้เล่นสมัยเก่ามันจะยังไง สมัยตำนานโดน first blood ว่ะ อันนี้ถือว่าโซนให้เพื่อนไปเนาะ ไม่เอากลางเลยนะครับคลิปตัวนั้นปล่อยไปเลยนะ เอ้ยเยส ซีเนียลโยกหลบหอกไปนะเมื่อกี้ ฟาร์มฟ้าไปนะ ฟาร์มไปนะครับ ฟาร์มไปรอสี่นะ อัพมาเป็น ป่าขั้นสองก่อนนะ สวยไทยสวยอย่างนี้ตายดิ เขาเป็นสกัดฟาร์มนะ ยังไม่สี่ด้วยตาย เรียบร้อยซีเนียลซีเนียลมีเอาฮิวมานะครับไม่มีฟิกเนาะ สวยไทยสวยมาก โอ้โหสุดยอดครับเทนเอสสอง double kill ไปต้นเกมอย่างนี้ของมาชัวร์ ได้ของฟาร์มขั้นสองแล้วก็ออกมาเป็นรองเท้าวิ่งไวนะเอ้ยสวยเทนได้อีกหนึ่ง kill เอ้ยต้นเกมไหลวะ มังกรต่อได้นะ ตีไปครับกดพนิษสวย ฝึกกดพนิษไว้นะครับ เอากลางต่อเนาะ โอ้ได้ตัวเดียววะ ไม่เป็นไรสิบหกบาทก็เอาเนาะ เอามาเป็นรองเท้าตีไวชิ้นสองนะครับแล้วค่อยขึ้นเป็นของฟาร์มเต็มเนาะ มาฟาร์มต่อไปเรื่อยนะครับสลิมค่อนข้างใช้ของเยอะนะ บนแก๊งบนบ่อยๆนะครับ มีเทนเนาะ ไปเล่นล่างไม่ได้นะ สวยถ่ายอย่างงี้ไม่มีฟิกตายดิเพื่อน สวยแล้วตอนนี้ผมเอามาสลิมเพราะว่าแบบ แทงมันเยอะเนาะ ตายสองยังไงตามต่อได้นะ สวยเพื่อน เกือบได้ triple kill แล้ว ที่เอาสลิมมาฟาร์มตอนนี้แบบตัวถึกๆมันเยอะนะครับ ค่อนข้างเข้าไม่ถึงตัวผมเนาะ และสลิมมันแบบตัวตีแบบ ตีเป็นเปอร์เซ็นต์อะ แรงนะ เอ้ยแวน ได้นะโอ้โหว้ามาอย่างงี้เทนไถสวย ตีไปตีไปแวนตายอันติ ตีไปครับ ยังไงไม่กลับโดนเทนไถต่อนะ อุ้ยฟิกไถว่ะอุ้ยตึงจัดเทน โหซับดีมากครับซับอย่างงี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ส่งจุ๊บให้เลยทีหนึ่ง
กำลังถูกส่งออกไป
ตอนนี้ค่อนข้างตัวได้เปรียบเลยนะครับ ดับตัวมาดีนะตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะแพ้ก็ไอตัวนี้นะ ไอ อิลูเมียนะครับ ถ้าแบบมันสตันไม่หยุดมันก็เสียจังหวะได้นะ เคลียร์กลางไปให้เพื่อนนะ เมจเราไปล่างนะครับ เช็คไป เผื่อมีคนดัก เติมบนได้นะ เทนยังไง ถ่ายดิ เทนมองแมปแล้ว เทนเห็นแล้ว เทนจัมหนึ่ง สวย ไม่มีฟิก ตาย แวนต่อสวย เพื่อน ผมไม่โดนว่ะ แต่ไม่เป็นไร น่าจะได้ ได้หรือเปล่า โห เขาฟิกเลยว่ะ ไกลจัดตามไม่ทันนะ โอ้ ตอนนี้เดือด ตอนนี้มัน ได้ตีมันนะครับ ตอนนี้ บับแดงได้นะ สวยพนิษรัตน์ โอ้ย ใจเย็น สกัดต้นเกมเบานะ แล้วเขาเป็นแท้งอะ ตามผมไม่ทันด้วย ไม่มีฟิกอะ ยังไงก็โดนผมซอยฟรีนะ มังกรต่อเลยนะครับ ทำให้การเงินนำขึ้นเนาะ ตีไวด้วยเนี่ย โห บนยังไง ให้เขาตามล่าว่ะ ต้องไปช่วยหน่อยนะ เทนสู้ ตันโดน สวย เฮ้ย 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 แวนแม่ง สตันว่ะ โดนนะ หลบ ตีฟรีไป ไถ โอ้โห เทนจะฟิกไถ ยิง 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 สวย คนละตัวไว้ คนละตัวกับเอลสูไปเนาะ เมื่อกี้ แต่เทนจะฟิกไถแล้วเมื่อกี้ ตายก่อน จบเลย ฟาร์มต่อก่อนนะครับ ดูดเลือดเนาะ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วได้เงินด้วยนะครับ จะถ่ายไม่ทัน <laughs> ตายก่อนเนาะ ปลาหอกโดนครับ สวยอย่างนี้ ได้หนึ่ง ต่อเปล่า โห ไม่โดนนะ กลับมาฟาร์มต่อนะ ขอแดงก่อน เพื่อการตีสโลว์ พยายามปาหอกแบบ ตรงๆไปนะ แบบดัก ดักไม่ค่อยโดนนะ ปาตรงตัว แล้วเขาก็หลบมาโดนเองอะ ตีไปครับ ไม่มีฟิกอย่างนี้ หนีไม่ได้นะ ซีเนียล โอ้โห ผมปาหอกโดนตายเลย <laughs> เอลสูจะฟิกไปอันติใส่ แต่โดนหอกผมตายก่อน เสียฟรีเลยฟิก ขโมยแดงครับ ปาไป พยายามปาไปบ่อยนะครับ ไม่โดนก็ไม่เสียหายเนาะ เนี่ยปาปาไปนะครับ เหมือนแบบโซนไว้ก็ได้นะ ได้ล่างนะ ตีไป ตีป้อมก่อนนะ ไปเอากลางต่อนะครับ คีปมานะ ปาหอกไปครับ โซนไว้นะ โซนพื้นที่ไว้นะครับ หอกอะ เฮ้ย เทนยังไง ตีฟรีไป เฮ้ย โดนตันว่ะ โหดีไม่โดนอันติ ตี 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 ตีถอยนะครับ ตีแล้วถอยนะ ตี ตี ตียังไง จะตาย จะตาย เฮ้ย โดดปลา ยังไงเพื่อน ตี ตี เฮ้ย จะตายหมด โอ้โห ตายหนึ่งว่ะ ต่อได้ไหมเนี่ย โดนวะ โอ้โดน โอ้ต่อไม่ได้ว่ะ เข้าไปน่าจะตายนะครับ เล่น safe ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเขาได้ shutdown นะครับ ไม่คุ้มนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถ้าแบบจะปาหอกก็พยายามกระโดดปาก็จะแบบ cancel animation ให้เนาะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าโดนก็ตายนะเมื่อกี้ ไม่โดนผม ไม่โดนผมก็จะเติมใส่ ยังไงเขา burst เราไม่ตายนะ เรียบร้อยครับ คำนวณไว้แล้วเนาะ เลยวิ่งเข้าไปเลยนะครับ ยังไงเขาก็ burst เราไม่ตายนะ มังกรต่อนะครับ ดูดเลือดด้วยเนาะ สวย แปลแดงก่อนนะ ผมไม่ออกเป็นดูดเลือดใหญ่นะครับ ออกเป็นเอ่อธนูฟ้าเนาะ ได้ตีไวด้วยนะครับ ธนูฟ้า ยังไง ปาไป โอ้ไม่โดน อันตีไปเลยครับ ตี ตี ตีฟรียังไง หลบ ปา ปา เอ้ย แวน โอ้โห เนี่ยโดนอีลูเมียขัดนะครับ เลยตายเนาะ ช็อตนี้ กลางยังไงเหมือนจะมีประเด็น เข้าได้นะเพื่อน เทเนสสองผมตึงจัดอะบอกเลย โดน ยังไง เทนยังบนอยู่ สวย ตีดิ ตี ตันโดน สวย ตีฟรีไป ได้เจ้ากอบฟ้าเลย ตี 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 ยังไง ไม่ตายครับ ผมไม่ตาย ดูเลือดคีปก่อนเนาะ เขาตายห้านะครับ จบได้นะ คีปกลางกำลังมานะครับ เอา เออ โห เอลสูเกียนจัด ตกใจเลย ตีคีปไปครับ ได้ป้อมนะ จบเลยนะครับ โอ้โห ตึงจัดครับตานี้ มีโลมดีก็เลยเล่นง่ายนะ ดาวที่ยี่สิบนะครับตานี้ เอ็ม วี พี อยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ